เราจะเรียก EP นี้ว่าเร็วซามยามดึก <laughs> เด็กบันไดกับลูกคือไม่กินใช่ไหม มันเป็นเสียงขวดโขก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม แล้วคือตอนนี้คุณเฮียไม่อยู่ตรงนี้ เราก็จะเป็นการ ปฏิบัติตามล่า ขอความอภัยในการหน้าสด ของคุณเฮียทำอะไร
อะไร
เพลงทำอะไร
ไม่ทำอะไร
นั่น เพลงเข้าครัวอีกแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรหรอก
เพลงทำอะไร
น้อง
กินน้ำลายแตก
คอยตำซั่ว จ้ะ คอยตำซั่วจ้ะ
ดึกดึกดื่นดื่นทำไมตัวเองไม่นอน
โอ้ยังไม่กินข้าวเลย
ไม่กินข้าวได้ไงกินไปแล้วตอน5 โมงอ่ะ
กินตอน4 โมงแรง เสียงเงียบ
ลุกขึ้นมาต่ำสัวตอน5 ทุ่มพี่น้อง เราจะเรียก EP นี้ว่าเร็วซามยามดึก <laughs> เด็กมาไดกับลูกขึ้นมากินใช่ไหม ยังไม่ลุก
สุกก็อยากดู อยากพี่น้อง
เสียงขวด พี่น้อง คอยน้ำลายแตก กินกันเลยค่ะ
สวัสดีพี่น้อง รอบดึกจ้ะ ใจซามยามดึก โอ้นี่รุ่นใจเร็วยามดึก บุกว่าตรงไหน แต่งไร ตำซั่วจ้ะ นั่นโอ้ยยั่ว หิว แม่มีขนม ก็ไม่เขาดอก ไม่แต่เขาขนมจีน ตำซั่ว มามามา เอาค่ะ พี่น้อง โอ้ยคืออยากตำซั่ว มามามา โอ้ยไม่อยากน้ำมันไว้แต่
สวัสดีค่ะ อุ้ยเดี๋ยว รับของจังหน่อยกัน
ลองตำแบบ เขาลองตำแบบจัดจ้านนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทาง
ไล่สดน้ำ
ไลฟ์สดน้ำทางช่อง ใจซ้ำยำดึกน้ำ ลูกปลุกขึ้นมากินอีกแล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องเขาไปติดตามทางช่อง YouTube ใหม่พัชรี Official น้ำนะคะ
น้ำ
ทักทายพี่น้องทาง YouTube น้ำ พี่น้องทางแฟนเพจด้วยนะคะ
แซ่บ เข้มยังไง เปิดออก เล็บบ่มี
อือหือ
สมกับข่อยอยากบอก
มันสุดยอดมากเลยพี่
ข่อยแบบ ใส่มันคักๆเลยแล้ว
<laughs> เลี้ยวว่าเห็นขออนุญาตเซเว่นได้ไปหน่อย ไปเลี้ยวว่าเห็นพอได้ยี่ตาแล้วก็แสบตา อร่อย ทักทายพี่น้องทาง YouTube จักสิเบิดบ่เบิดพี่น้อง แต่ว่าเอาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้าว่า เด็กบันไดก็ได้ลูกมากิน EP นี่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ
เพราะได้แค่เด็กคนอยากน้ำพี่น้อง
ฝากพี่น้องติดตามทางช่อง YouTube ใหม่พัชรี Official แล้วก็ใหม่พัชรีแฟนเพจใหม่พัชรีไชยเลิศฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดสนับสนุนกันด้วยนะคะพี่น้องขาขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะสำหรับ
ทางช่อง YouTube
ทางช่อง YouTube คลิปนี้ไว้สำนีก่อนไปก่อนสวัสดีค่ะ